สวัสดีตอนบ่ายจ้า สวนแก้วเจ้าจอมจ้า ถากหญ้ามา4 วันนี้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว แดดร้อนก็ต้องทนสิทนได้ นี่จ้า เดี๋ยวตอนวันนี้ถ้าให้เสร็จเลยอีกหน่อย นี่เหลืออีกวาเดียว คือสู้นะตัวเรา สวนแก้วเจ้าจอมจ้า มีกิ่งพันธุ์ขายนะจ้า10 ต้น 800จ้า ซื้อไม่ถึง10 ต้นต้นละ100นะจ๊ะ รับจ้างปลูกด้วยจ้า ต้นละ100ปลูกให้ฟรีจ้า สาธุขายดีขายหมดจ้า เป็นไม้มงคลนะจ๊ะ ดอกสวยงามมากเลย ปลูก4 ปีขายได้จ้าต้นละ5,000นี่จ้า ดอกสวยงาม นี่จ้า ดอกสีม่วงสวยจ้า นี่ต้นใหญ่ยกไปหมดแล้วเหลือต้นเล็กปลูกใหม่ นี่จ้า มีฝรั่งไส้แดงด้วยนะจ๊ะ อีก3 เดือนจะตอนกิ่งขายแล้ว กิ่งละ100 <laughs> กิมจูก็มี ใครต้องการสั่งได้นะจ๊ะ สนใจทักมาได้นะจ๊ะ 0925069580 จ้า 601 พูดผิด <laughs> ประจำเลย 0616369043 จ้า ขอโทษที อันนี้1,064นะจ๊ะ อันนี้ดอกสวยมากเลย ข้างล่างนุ่นใหญ่ไว พุ่มสวยแหละ นี่จ้ะกิ่งพันธุ์ อันนี้4 ใบ นี่จ้า สู้จ้า